ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสองคำกองฟาร์มนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม มื้อนี้เก็บแตงเป็นมือที่ อายุแตงสามสิบแปดมื้อนะครับผมสามสิบแปดมื้อ สามสิบห้ามื้อกับท่านได้เก็บดอกครับ เพราะว่าเก็บได้มันก็ได้บ่หลาย สามสิบหกมื้อก็ได้ สามโลนะครับผมก็คือบักแตงบ่ค่อยงามปานใดก็ได้ส่ำนี้ นะครับ อายุสามสิบแปดมื้อก็ได้เติบแน่นะครับผมก็ได้หลายเติบขึ้นกว่าเก่า ทวีคูณขึ้นกว่าเก่าหลายเติบนะครับผม จากมื้อวานจากมื้อวานเก็บได้เอ่อ สิบโลนะครับ มื้อนี้ก็ คิดว่าสิได้ สามสิบโลอยู่สามสิบโลสี่สิบโล ประมาณนี้หรือห้าสิบโลก็ถ้าเบิ่งครับผมเพราะผมเก็บแล้วนะครับ เก็บแล้ว อันนี้ผมเก็บออกไปแล้วนะครับผมนี่ผมเก็บช่วงหกโมงเช้านะครับ ผมสิไปส่งแม่ค้า โมงสองโมงหรือสามโมงนี่แหละครับ แต่ก่อนผมจะเก็บช่วงตีห้านะครับผมตีสี่ตีห้า นะครับ เพราะว่าสิไปส่ง แต่ก่อนนะเก็บส่งตีสี่ตีห้าแล้วก็ เอ่อ แพ็คไว้ ถ้าส่ง มื้ออื่น ช่วงตีสี่ตีห้านะครับผมเออ เฮ็ดให้งงแน่เนาะ บาดนี้เจ้านี่ผมก็เลย บ่ได้เก็บฟ้าวนะครับผมเก็บส่งเช้าๆนะครับผมส่งหกโมงเช้า ก็ไปส่งตอนนี้เลยนะครับผม ก็แล้วแต่แม่ค้า เฮาสิเลือกส่งแม่ค้าแบบใดนะครับผม งวดนี้ผมส่งตอนเช้านะครับผม งวดก่อนๆผมจะส่งเอ่อตีสี่ตีห้านะครับตีสี่สิออกไปส่งแล้วไปหอนหม้องส่งตีห้านะครับ อ่ะ นี่ครับอายุแตงสามสิบแปดหมื่นนะครับผม <coughs> สามสิบแปดวันนะครับ กะลูกกะ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ความงาม ความงามอยู่ในเกณฑ์หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสายตาผมนะครับ แล้วความผิวผิวเรื่องผิวมันนี่คือ ผมว่ามันบ่ค่อยอยากงามปานใดให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เรื่องผิว นะครับผม เรื่องผิวบ่ค่อยงามแต่เรื่องคุณภาพนะครับแตงผมส่วนมากมันคุณภาพมันสิเกรด A Double A เลยนะครับแต่งวดนี้บ่ให้ครับบ่ให้คะแนนเพราะคะแนนเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลใครผมบ่ได้ฉีดนะครับ ผมเล่นแต่ปุ๋ยธรรมดาซื่อแล้วก็ เอียงล่ะ <coughs> อันหน้านู่หน้านี่เพิ่นนั่น คือบ่ผ่านงานนะครับผมคุณภาพบ่ได้เลยนะครับผม คุณภาพบ่ได้ ปุ๋ยมันก็บ่ได้แล้วนะครับผมปุ๋ยนั่นสูตรสิบหก แปด แปดตัวหลังนั่นคือหน่อยแห้งนะครับ ตัวหน้าพอโอเคตัวกลางคือโอเค ตัวหลังคือแปดนี่คือบ่ผ่านเลยนะครับ แต่ถ้ามีฮอร์โมนไข่มาเสริมเนี่ยบ่ก็คืองาม เรื่องคุณภาพในการกินนะ เรื่องกรอบเรื่องหวานคือบ่ต้องพูดถึงนะครับผม มีฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด นะครับ พวกน้ำมักขี้เถ้ามานี่ นะครับน้ำมักขี้เถ้าเนี่ยเป็นโพแทสเซียมนะครับผม เป็นอาหาร เป็นถ้าเป็นปุ๋ยกับปุ๋ยปุ๋ยตัวสุดท้ายนะครับผม พวก เอ่อ น้ำขี้เถ้ามักนะครับผม คือว่านะครับงวดนี้มันบ่ คุณภาพบ่ได้ คุณภาพบ่ได้ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมอันนั้นเลยครับเอ่อแตงที่ผมเก็บไว้นะครับผมอยู่ข้างบนนะครับผมผมเก็บไปแล้ว ครับผม <coughs> นี่ก็เป็นแตงที่ผมเก็บ เก็บได้มื้อนี้นะครับผม เก็บตอนเช้านะครับผม นะครับผมก็จะได้แพ็คใส่ถุงสิบโลนะครับผม ส่งแม่ค้า เพราะว่า เมื่อวานผมไปขายเลาะขายในบ้านนะครับเลาะขายเห็ดถุงละยี่สิบบาทมัน หาคนที่ซื้อก็บ่ค่อยมีนะครับผมก็เลยคิดว่า ขายงวดนี้มันขายยากนะครับผม แตงมันหลาย นะครับผมช่วงมันหันแตงหลายแห้ง พวกที่เคยส่งตลาดมันเล่ขายในบ้านเบิดนะครับผมช่วงมันหัน ช่วงสองสามอาทิตย์หลังๆมันหัน นะครับก็คิดว่าตอนนี้ก็สิบางแล้วล่ะครับพวกพวกผู้เพิ่นออกก่อนนะครับ ตอนนี้แตงก็ขยับขึ้นมาเป็น ยินข่าวๆว่าเจ็ดสิบโลโอ้เจ็ดสิบบาทนะครับผมอ่า ถุงถุงสิบโลเจ็ดสิบบาท นี่นะครับแตง นี่ครับ หน่วยมันกะ พันนี่พันทันเดอร์กรีนนะครับผม กะหน่วยเงาหน่วยเงา งามครับผมมัก ผมมักแต่มันมันยาวนี่แหละ แล้วสีมันสีนวลๆสีนะครับผม ถ้ามีฮอร์โมนไข่สีมันสีนวลกว่าดีนะครับผมแล้วก็สีความกรอบผมบ่ต้องห่วงเลย ความกรอบกรอบแห้งครับผมบ่บ่บ่ได้คุยบ่ได้เว้าเล่นครับผมกรอบแห้ง แต่งวดนี้บ่กรอบนะครับผมนี่เห็นบ่สีผิว นี่ นี่คือบักแตงเป็นโรคนะครับผมใบมันด่างๆบานเห็นบ่หน่วยมันหน่วยงามอยู่เลี้ยวงามแต่สีบ่ได้ครับ เบิ่งกล้องโฟกัสเดี๋ยวนี้ นี่ครับสีเป็นจังซี่ครับ ใบมันลายมันก็แสดงออกทางหน่วยนำนะครับผมมันก็ ถือกับแตงบ่กรอบบ่หวานนำ นะครับ ก็เลยกลายเป็น บ่ได้ดังใจผมนะครับอืม หลายหน่วยครับผมนี่ คือมันเป็นโรคมันเป็นโรคเขาเอิ้นไวรัสเนาะไวรัสรัดลงใบลงยอดมัน พวกหนอนพวกแมลงเจาะมัน เก็บยาบ่ทันนะครับผมมันก็ปล่อยเสือปล่อยหยังใส่ ยอดใส่แยดใส่หยังเพิ่นนั่นแหละ <coughs> หาหน่วยงามก็ยากอยู่นะครับผมหาหน่วยงามๆ แต่หน่วยหน่วยแบบว่า หน่วยเลี้ยวนี่ก็คือเออโอเคอยู่แต่สีผิวมันบ่ได้นะครับผม สีผิว เออ หน่วยนี้ก็งามอยู่นะครับ สวยงามอยู่ แต่ว่ามันบ่ สายตาผมมันยังบ่ทันผ่านงานนะครับนี่ หน่วยแบบนี้คือบ่ผ่านงานเลยนะครับนี่ นี่ ลายๆนั่นนี่คือบ่ผ่านงานเลยนี่ บ่ผ่าน นี่จังซี่นี่ คือบ่ผ่านงานนะครับผมเออหน่วยส่งออกสิมางามอยู่ แต่มันบ่ผ่านงาน สีบ่สีบ่ได้นะครับผม สีบ่ได้ ผมก็สิคัด คัดใส่ถุงนะครับผม ตัวนี้ก็พอได้อยู่นะครับผมจังซี่ก็พอได้อยู่ อืม เห็นบ่ครับยาวแห้งตัวนี้ เห็นบ่ แต่สีผิวมันมันมันบ่บ่สวยงามนะครับผม สีผิวบ่สวยงาม แต่ความยาวบ่ผมมักแห้งความยาวพันธุ์นี่ ทันเดอร์กรีนนี่ นี่ นะครับ อืม เห็นบ่หน่วยเขายาวดีนะครับหน่วยหน่วยพันธุ์นี่ยาวดี นะครับ เรื่องความกรอบความหวานอยู่ที่ เฮาที่จะเฮ็ดเองนะครับ เรื่องความกรอบความหวานเนี่ยอยู่ที่เฮาสิใส่ปุ๋ยดูแลรักษาแบบใดนะครับผมแต่แต่สูตรไผสูตรมันนะครับผม แต่สูตรผมเนี่ยบ่ถ้าอยากได้กรอบก็คือฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะครับผมอ่า ปุ๋ยเคมีตัวท้ายครับอย่างขี้ลายสิบห้าขึ้นนะครับ ตัวท้ายมันนะตัวท้าย แล้วก็เสริมฮอร์โมนไข่เข้าไปนำเสริม น้ำหมัก ฮอร์โมนนมสดพวก ปุ๋ย หยังล่ะน้ำหมัก ขี้เถ้านะครับผมอ่าน้ำหมักขี้เถ้านี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผมเป็นฮอดสารจับใบก็ได้ เป็น ปุ๋ยโพแทสเซียมก็ได้นะครับผมอ่าหลายอย่าง นะครับ ก็ประมาณส่ำนี้นะครับผม อ่ะบ่บอกหลายครับผมเดี๋ยวสิแพ็คถุงก่อนนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ